แม่จ๋าแม่จ๋าอ้อนอ้อนขอย่าอีกขอย่าให้แม่หนูด้วยอ้อนอ้อนอ้อนก่อนเลยเออนะคะน่ารักนะคะน้องแก้วตานะคะ ฝากเอ็นดูน้องได้นะ ขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะอีกขอบคุณค่ะ โชว์ใหญ่เลย นี่นะคะจุบด้วยใช่ค่ะคุณแม่ น้องแก้วตานะคะ แม่ไม่อยู่มั้งนี่ไม่มีใครอยู่ เป็นตาฮักใช่แล้วลูกสาวแม่นิวเขา <laughs> ลูกสาวแม่นิวเขานะคะ อันไหนกราบยังไงลูกกราบยังไงกราบสวยๆก่อนเร็วๆอ่ะกราบหน่อยลูกแล้วกราบกราบงามๆกราบงามๆก่อนเร็วอ่ะกราบสวยๆก่อนเร็วคนเก่งเร็วๆเร็วๆโชว์โชว์โชว์ โชว์โชว์เออ <laughs> ขอบพระคุณแม่นิวนะคะขอบพระคุณค่ะแม่ น้องแก้วตาจากคุณแม่เรนู จุ๊บก่อนจุ๊บอีกจุ๊บอีกแล้วคนเก่งเลยจุ๊บหน่อยจุ๊บเออจุ๊บอ่ะจุ๊บอีกอีกอีก จุ๊บเออ <laughs> น้องน่ารักนะคะคุณแม่ ฝากเอ็นดูหนูด้วยนะฝากย่าให้แม่หนูด้วยนะให้พี่หนูด้วยเออ จุ๊บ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 นะคะเออ เป็นตาฮักมากเลยนะคะลูกสาวแม่นิวเขา อันนี้พี่นพรัตน์นะคะไม่มีใครอยู่บ้านเลย มันแก้วถ้าโรตั้งให้หน่อย เพิ่มเติมหญ้าให้แม่หนูได้นะ เพิ่มเติมหญ้าให้แม่หนูได้นะ จับจุนหัวกับแก้วตาอยู่ด้วยกัน อ่ะกล้วยสี่ถุงด้วยจ้าทาโร่ กล้วยเพิ่มสี่ถุง กล้วยนะคะมันแก้วหญ้าลงเรียบร้อยแล้วนะคะจะเชียร์ใครดี นี่น้องเขาน่ารักนะคะ อ่ะลงจากเวทีแล้ว อนุลงจากเวทีแล้วขอบคุณค่ะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บเออตบตบตบเออเก่งนะขนาดไม่ใช่ควานยังบอกเขาได้เลย อืมนะคะคุณแม่กล้วยนะคะกล้วย จุ๊บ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 เออนะคะแจกจุ๊บนะคะแม่แจกจุ๊บ แจกจุ๊บแจกจุ๊บ เออไหนกราบยังไงลูกกราบยังไงอะกราบสวยๆกราบสวยๆก่อนเร็วอะกราบงามๆก่อนเออกราบงามๆ <laughs> อะหนูกราบงามๆเอ้ย เอ้ยกินหญ้าไหม กินหญ้าไหมคะอุ้ยกราบแล้วแม่กราบแล้วกราบแล้ว จ้าอ่ะเสียงหวานๆก่อนเสียงหวานๆก่อน อุ้ยนะคะ เอาอะไรลูกเอาอะไร เดี๋ยวโยนได้แต่หญ้าเนาะเอาหญ้าให้กินแล้วกัน วันนี้ไม่มีใครอยู่มั้ง วันนี้ไม่มีใครอยู่เลยแม่ ได้ค่ะคุณแม่น้องน่ารักนะคะให้อยู่กับทุนหัวน่ารักมากๆเลยนะคะอยู่กับทุนหัวพูดง่ายเนาะใช่ขนาดเราไม่ใช่ควานเขายังเชื่อฟังเราเลยอะ ใช่ค่ะแม่บ้านนี่ควานเขาจะป้อนเองแต่ว่าหญ้าก็โยนได้อยู่มั้ง แม่นิวนะคะโยนหญ้ามัดหนึ่งนะ ที่เหลือก็ โยนหญ้าได้อยู่หรอกเนาะอ่า คุณแม่อนุญาต จุ๊บก่อนจุ๊บอีกรอบก่อนจุ๊บอีกรอบก่อน โอ้โห เอ้ ใจละลายเลย แก้วตาบรรลุธรรมหลายรอบแล้วนะ ไม่ให้หนูกินสักที อันนู้นนะคะพี่นพรัตน์ จุ๊บตั้งนานในหมัดเดียว อากินรองท้องไปก่อนไง เนาะลูกเนาะ แม่เขาชื่ออะไรฮะ ลูกพ่อดอยหรือเปล่าแม่แก้วแม่อะไรอะแม่ แม่เขาชื่ออะไรไม่รู้ เพราะรู้จักแค่นี่แหละ รู้จักแค่แก้วตากับนพรัตน์แล้วก็พ่อดอย แม่เขาชื่ออะไรไม่รู้ ใช่คุณแม่ช่องนี้มันตัด อยู่ได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง แม่เข้ามาดูได้ตลอด ห้องนี้ไม่ตัดนะคะ เพิ่มเติมได้นะคะแม่จ๋าเดี๋ยวไปไหนไปหาทองใบต่อเนาะ โอ้ แบตจะหมด เครื่องจะร้อน ช่วงนี้ไม่ตัดแต่อาจจะทิ้งหลังนะ <laughs> เวลาแบตหมด เวลาโดนแบตหมด ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวตั้งนะคะตั้งยากก่อน เขาไปไหนกันหมดแม่เนว เติมเติมได้นะคะแม่จ๋าใกล้ทุนหัวไหมใกล้ใกล้ อยู่ใกล้ทุนหัวเลย อ่าชื่อพังป๋องแป๋งแม่เป่าเปาจ้ะคุณแม่ ถ้าแอปแดงมันจะไม่ตัด ไลน์ได้ตลอดเวลา นี่นะคะแม่นิว แต่ถ้าแอปนี้เดี๋ยวแป๊บๆมันก็ตัด พังป๋องแป๋งแม่เป่าเปาจ้าขณะเดียวคุณแม่จะไปทางแอปไหนได้เลย ใกล้ทุนหัวค่ะแม่บี แม่บีไปแล้วหนึ่ง เดี๋ยวลงพระเอ่อลงอะไรนะทองใบก่อน ลงทองใบก่อนนะคะ